สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมบ้านสวนทุเรียนนะคะ แปลงนี้นะคะสวยมากๆเลยค่ะทุกท่านพร้อมอยู่เลยทีเดียวนะคะ บ้านสวนทุเรียนมีเนื้อที่ 2 ไร่ เอกสารเป็นที่ดินโฉนดพร้อมโอนเลยทีเดียวค่ะ พื้นที่แปลงนี้นะคะล้อมรั้วรอบขอบชิดอย่างดีเลยค่ะ พร้อมกับติดกล้องวงจรปิดนะคะ และมีประตูค่ะ อยู่ติดกับถนนลาดยางดำนะคะ อยู่ใกล้ถนนสุขุมวิทเพียงแค่ 600 เมตรนะคะ ชมภายในบ้านกันก่อนนะคะ แบบสวยพร้อมอยู่อาศัย พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางเลยค่ะ จัดไว้เป็นสัดส่วนลงตัวมากๆเลยนะคะ พร้อมสำหรับหิ้วกระเป๋าเข้าไปอยู่ได้เลยทีเดียวค่ะทุกท่าน บนพื้นที่แปลงนี้นะคะ น้ำไฟเข้าถึงเรียบร้อยค่ะ มีไฟฟ้า มีประปา และมีไฟส่องสว่างหน้าถนนตลอดเส้นทางเลยนะคะ เดินทางกันสะดวกสบายค่ะ บนพื้นที่มีต้นทุเรียนหมอนทอง 6 ปี 36 ต้น ต้นเล็กอายุ 2 ปีครึ่ง 10 ต้น มีมังคุด 10 ต้น รองกอง 1 ต้น และมีบ่อบาดาล 1 บ่อนะคะ สำหรับใช้น้ำสำหรับกระทำการเกษตรทำสวนนะคะ พร้อมด้วยบ่อพักน้ำค่ะ วางระบบน้ำไว้อย่างดีเลยนะคะ ต้นทุเรียนพร้อมสำหรับการเก็บเกี่ยวผลผลิต หน้าแปลงติดถนนลาดยาง 40 เมตร ความลึก 150 เมตรค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ราคาเหมายกแปลง 5 ล้านบาทค่ะทุกท่าน บ้านหนึ่งหลังนะคะ สวยๆเลยทีเดียว อยู่ที่ถนนเนินย่อง ตำบลวังหว้า อำเภอแกลง จังหวัดระยองนะคะ สนใจต้องการเข้าชมพื้นที่จริง หรือต้องการคุยรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อคุณประภาสโดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนะคะ มีบริการรับฝากขายบ้านและที่ดินทั่วประเทศด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ JK โนลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ